อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับจะเจอกันกับอ่า Hello Tokky นะครับแล้วก็เพจ Tokky Garden นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดนะครับ colocasia แบบตัดสดนะครับมีลูกค้าออเดอร์เข้ามานะครับทั้งหมดสามต้นนะครับสามต้นนะก็จะมีอ่า colocasia Midnight นะครับแล้วก็เป็น colocasia black marble นะครับแล้วก็เป็น colocasia milkyway ใบกลมนะครับมีสามชนิดด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดนะครับลูกค้าจะให้ส่งแบบตัดใบนะครับถ้าส่งแบบตัดใบเนี่ยผมจะไม่ได้คิดบวกค่าส่งเพิ่มนะครับก็คือจะส่งให้ฟรีในราคาที่โพสต์แจ้งเอาไว้เลยนะครับทั้งหมดก็จะเป็นสี่ร้อยนิดๆนะครับสามทั้งหมดสามต้นนะครับก็จะมี Midnight Black Marble แล้วก็ Milky Way แบบใบกลมนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาชมกันกับหน่อที่ผมขายนะครับกับขนาดว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับผมอ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็ตัดมาแล้วเรียบร้อยทั้งหมดสามหน่อนะครับสามหน่อนี้นะนี่นะครับสามหน่อนี่นะครับนี่นะฮะอันนี้ก็จะเป็น Midnight นะครับ Midnight นะครับดูขนาดหน่อนะครับอันนี้ผมขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอันนี้ก็คือรวมรวมส่งเลยนะครับรวมส่งก็คือส่งแบบตัดใบทิ้งเนี่ยผมส่งให้ฟรีนะครับอย่างที่บอกนะครับอันนี้ Midnight นะครับอันนี้ Milky Way ใบกลมนะครับ Milky Way ใบกลมแบบนี้นะครับนี่นะครับกลมแท้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าใครมี Milky Way ใบเรียวเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอีกแบบนึงเนาะอันนี้ใบเขาก็จะออกกลมๆแบบนี้นะครับเนาะความด่างก็ใช้ได้อยู่นะว่านะครับนี่นะครับขนาดหน่อก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ black marble นะครับ black marble นี่นะครับใบก็ดุๆแบบนี้เลยนะครับต้องเลี้ยงในสแลนนะครับเลี้ยงในร่มนะถ้าเลี้ยงแดดร้อยก็ได้นะครับแต่ใบเขาจะสีไม่ไม่จัดเท่านี้นะครับนี่นะครับเลี้ยงในร่มนะครับสีเขาก็จะดำนะครับนี่นะครับนี่ Milky Way นี้ขายหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับส่งฟรีนะครับส่งแบบตัดใบเนี่ยส่งให้ฟรีนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันเลยนะครับ black marble เนาะอันนี้ก็จัดเซตนะครับทั้งหมดนี้น่าจะสี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆอะผมจำไม่ได้ละเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีเดี๋ยวผมขอตัดใบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันนะว่าตัดใบแล้วลักษณะหน่อมันจะเป็นแบบไหนนะครับอ่าครับผมตอนนี้ก็ตัดใบแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ตัดใบแล้วนะครับอันนี้เป็น Midnight นะครับก้านจะดำเนาะนี่ตัดใบแล้วก็จะลักษณะนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Milky Way ใบกลมนะครับที่ตัดใบแล้วใบก็อยู่นี่เนาะนี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็น black marble นะครับอันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทนะครับทั้งหมดนี้ส่งฟรีเลยนะครับจะซื้อหน่อเดียวก็ได้นะครับถ้าส่งแบบตัดใบแบบนี้นะผมก็ส่งให้ฟรีเลยนะครับเป็นแบบตัดสดนะครับแบบนี้นะตัวนี้ผมจะไม่ได้ล้างรากไปนะครับผม จากประสบการณ์ที่ชำไม้มาเนี่ยผมมองว่าการการล้างรากให้มันสะอาดเนี่ยมันมันเป็นยากกว่ามันติดยากกว่านะครับติดยากกว่าที่ไม่ได้ติดดินไปอย่างนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาถุงพลาสติกห่อแล้วก็แพ็คไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม้เนี่ยจะเป็นเร็วเร็วกว่าที่เราไม่ตัดใบนะครับเพราะสุดท้ายแล้วใบที่มันที่มันตัดสดออกมาเนี่ยยังไงเขาก็ต้องทิ้งใบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งประโยชน์ก็คือเรื่องของแมลงนะครับที่อาจจะติดไปกับใบ ใบเก่านะครับก็จะไม่มีแน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับไปลงดิน ปลูกได้เลยนะครับดินก็ผสมพวกขุยมะพร้าว ดินใบก้ามปูนะครับมะพร้าวสับประมาณนี้เลยนะครับปุ๋ยก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้หรือจะใส่เป็นปุ๋ยคอกผสมลงไปนิดนึงมูลไส้เดือนนิดนึงก็ได้นะครับชำลงไปได้เลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับไม้ตัดสดของทาง Tokky Garden นะครับแล้วก็ช่อง Channel YouTube ก็คือ Hello Tokky นะครับยังไงใครสนใจนะครับมี Midnight Black Marble มิวใบกลมมิวใบเรียว มี Black Galaxy เจ้าหญิงผมเปีย Queen of Phoenix นะครับไมซันไลท์แล้วก็ Black Coral อะไรเยอะแยะมากมายนะครับยังไงใครสนใจเนาะก็ทักทายติดต่อมาได้เลยนะครับทางเบอร์โทรนี้นะครับเนาะหรือทาง Facebook ชื่อนี้นะครับแล้วก็เพจเป็น Tokky Garden นะครับโอเคยังไงเดี๋ยวผมแพ็คงานส่ง นะครับอันนี้ลูกค้าออเดอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับสนใจสินค้าก็ทักทายทางเพจ Tokky Garden ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ